8 ข้อควรทำในการเดินทางไกลให้ปลอดภัย เดี๋ยวนี้มีวันหยุดยาวบ่อยมาก แทบจะมีทุกเดือนเลยทีเดียว หยุดยาวทีหนึ่งรถที่ออกต่างจังหวัด ติดแถวยาวเต็มถนนไปหมด จะแวะปั๊มน้ำมันพักรถเข้าห้องน้ำ ผู้คนก็เยอะมาก ไปเที่ยวสายอีสาน กว่าจะถึงจังหวัดที่จะไป ต้องติดอยู่บนถนนนานหลายชั่วโมง บางจังหวัดก็เจอรถจอดอยู่ นึกว่าเกิดอุบัติเหตุ ที่แท้ เขาจอดรถแวะลงข้างทาง เพราะปวดฉี่ปวดเยี่ยว กว่าจะถึงปั๊มก็นานมากๆ ทรมานจริงๆ เราจะทำยังไงเวลาถึงช่วงวันหยุดยาว แล้วต้องเดินทางไกล ทำยังไงถึงจะเดินทางไกลอย่างปลอดภัยคะ
มี 8 ข้อควรทำ หรือ 8 เคล็ดลับในการเดินทางไกล ให้สะดวกปลอดภัย แม้จะต้องใช้เวลายาวนานหลายชั่วโมง เป็นข้อมูลจากกรมอนามัยครับ เริ่มที่ข้อแรก ควรเลี่ยงอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โดยเฉพาะพวกของหวานและเบเกอรี่ เช่นเค้ก คุกกี้ หรือเครื่องดื่มที่มีรสหวาน ข้อนี้คนขับรถต้องจำไว้เลยนะ ควรเลี่ยงกินอาหารพวกนี้ เพราะถ้ากินเข้าไป กระบวนการย่อยอาหารพวกนี้จะทำให้เกิดสารเซโรโทนิน ทำให้เรารู้สึกง่วงนอน แบบนี้ถ้ากำลังขับรถอยู่นี่ อันตรายครับ ข้อ 2 ควรเลี่ยงกินเนื้อสัตว์และผักดิบที่ย่อยยาก เช่น กะหล่ำปลี ถั่ว บรอกโคลี โดยเฉพาะถั่วผสมเกลือ ข้อ 3 งดเครื่องดื่มที่มีฟอง เช่นโซดา มีผลทำให้ท้องอืดเฟ้อ และง่วงนอนได้
ปีก่อนที่เดินทางช่วงส่งท้ายปีเก่า คนขับรถของเราจิบพวกเครื่องดื่มที่มีฟอง ขับรถไปเขาบ่นว่าทรมานมากๆ
นี่แหละครับต้องควรจำไว้เลย งดดื่มเครื่องดื่มที่มีฟอง ถ้าต้องเดินทางไกล มาถึงข้อ 4 ครับ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อ 5 เลือกผลไม้ที่มีวิตามินซี ข้อนี้จำไว้เลยครับ ผลไม้ที่มีวิตามินซีเช่น ส้มฝรั่ง จะช่วยต้านความเหนื่อยล้าที่มาจากความเครียด และความกังวลในขณะขับรถทางไกล ข้อที่ 6 ครับ ผู้ที่ขับรถควรพักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอนหลับ 7-8 ชั่วโมงในคืนก่อนเดินทาง อย่าอดหลับอดนอนนะครับ แบบนั้นอันตรายเกินไป
เวลาเดินทางไกลทีไร ตอนแวะปั๊มน้ำมัน ฉันจะรีบลงไปซื้อผ้าเย็นมาให้คนขับรถทุกครั้ง จะได้เช็ดหน้าตาให้สดชื่นเวลาพักรถ
ใช่ครับ นั่นคือคำแนะนำข้อที่ 7 ต้องเตรียมผ้าเย็นเวลาง่วง และสวมแว่นตากันแดดขณะขับรถตอนกลางวันด้วย แสงแดดจ้าที่เข้าตามากเกินไป ก็ไม่ดีนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 หมั่นตรวจเช็คสภาพของรถยนต์ให้พร้อมใช้งาน และควรที่จะมีสติตลอดเวลาในขณะที่ขับรถ ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้ครับ
เวลาเดินทางไกล ฉันจะชวนคนขับคุย หรือนั่งพูดคุยเป็นเพื่อนคนขับไปตลอดทางค่ะ ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำ 8 ข้อในการเดินทางไกลให้ปลอดภัยด้วยนะคะ